เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าได้ยิงธนูทำนายว่าในช่วงนี้จะหมดเคราะห์หากคิดการสิ่งใดจะสมหวังดังที่หวังและตั้งใจไว้ โดยเฉพาะเรื่องของงาน ในระยะนี้คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภรวมถึงการเสี่ยงโชค หากใครที่เจ็บป่วยจะหายป่วยในเร็ววัน ความรักคนโสดช่วงนี้คุณต้องใช้ความพยายามกันหน่อย หากพบเจอคนที่ถูกใจให้เปิดเกมรุกสานสัมพันธ์ได้เลย เพราะมีโอกาสที่จะสมหวังค่อนข้างมาก ในการได้ใจเขามาครอบครอง ส่วนคนมีคู่จะมีปัญหาจุกจิกมีเรื่องวุ่นวายทำให้ร้อนใจ ความรักถือว่าไม่ดีไม่ราบรื่นที่มาจากความหึงหวงและการมีความลับต่อกัน ส่วนในคู่ที่ตอนนี้ดูจะห่างๆกัน อีกไม่นานคุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิม การเงิน ด้านการเงินถือว่าดีมีโชคมีลาภและมีดวงเรื่องการเสี่ยงโชค ในช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาด ส่วนด้านการงานถือว่าดี หากติดขัดหรือมีอุปสรรคใดๆ จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สำหรับใครที่ค้าขายในช่วงนี้ถือว่าดีแบบค่อยเป็นค่อยไป เลขมงคลให้โชค 13 14 18 74 และ 79 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ